สวัสดีค่ะ พบกับข่าวต้นชั่วโมง NBT เวลา 15 นาฬิกา นายกรัฐมนตรีมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีศึกษาข้อกฎหมาย หลังจากปปช.ส่งหนังสือสอบถามตัวเลขความเสียหายจากโครงการรับจำนำข้าว คุณปวีณาฟักทองรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาล เชิญคุณปวีณาค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณพิชชาค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีเองให้การยืนยันนะคะว่ารัฐบาลนั้นไม่เคยกดดันและไม่ได้กังวลกับการดำเนินคดีเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวเนื่องจากว่าปปช.ได้มีการไต่สวนคดีนี้ตั้งแต่ก่อนรัฐบาลเข้ามาทำหน้าที่แล้วและก็เชื่อว่าอดีตนายกรัฐมนตรีน่าจะอยู่และต่อสู้คดีได้ค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กล่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงการที่ปปช.ส่งหนังสือให้กระทรวงการคลังเรียกร้องสรุปความเสียหายจากโครงการระบายข้าวในโครงการรับจำนำข้าวแบบรัฐต่อรัฐเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายที่เกิดขึ้นว่าได้มอบหมายให้นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีพิจารณาว่ามีความเกี่ยวข้องกับรัฐบาลหรือไม่และต้องดำเนินการอย่างไรต่อไปส่วนตัวไม่กลัวเพราะไม่เกี่ยวข้องกับปัญหาที่เกิดขึ้นเนื่องจากปปช.เริ่มกระบวนการตรวจสอบก่อนที่รัฐบาลเข้ามายืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้กลั่นแกล้งหรือกดดันเพราะเห็นว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรควรต่อสู้คดีตามกฎหมาย
การก็ไม่ใช่ผมอีกก็เป็นเรื่องของกระบวนการเขาทำมานะทำมาตั้งก่อนมีแล้วปปชเนี่ยเขาสอบสวนเรื่องนี้มาก่อนผมเป็นรัฐบาลแล้วไม่ใช่หรือเพราะนั่นอะไรมันจะตามออกมาก็เรื่องของกฎหมายนะ แล้วเขาหนีแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมาเขาไม่หนีจะเกิดอะไรขึ้นมาไม่เก็บผมไม่เห็นเกิดประโยชน์อะไรกับใครสักคนนะ ถ้าเขาหนีเขาก็ไม่มีความสุขเขาอยู่เขาก็มีคดี นะก็ต้องย้อนกลับไปที่ว่าแล้วมันผิดหรือมันถูกยังไงก็ไปสู้สิสู้คดีในศาลนู้น
ส่วนการระบายข้าวในสต็อกของรัฐบาลที่กำลังดำเนินการนะและอยู่การระบายข้าวล็อตใหม่อีก 400,000 ตันและพบว่ามีบริษัทที่เป็นกลุ่มนอมินีเดียวกันเข้ามาประมูลนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าได้ระงับบริษัทดังกล่าวและให้ตรวจสอบบริษัทอื่นๆด้วยส่วนการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นกรณีการสำรวจปิโตรเลียมรอบที่ 21 ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้นายกรัฐมนตรีบอกว่าจะไม่ได้ลงมาฟังด้วยตนเองค่ะแต่ก็ยืนยันว่ารัฐบาลพร้อมเปิดกว้างรับฟังทุกความคิดเห็นและขอให้พูดคุยกันด้วยเหตุผลเพื่อให้ได้ข้อสรุปร่วมกัน ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงผลการทำงานของรัฐบาลนะคะว่ายังไม่ได้พอใจเท่าที่ควรแต่ก็เห็นว่ายังไม่มีการพิจารณาที่จะปรับคณะรัฐมนตรีเพราะเชื่อมั่นว่าทุกคนนั้นมีความตั้งใจในการทำงานแล้วก็จะทำให้ประเทศนั้นสามารถเดินหน้าได้ค่ะคุณพิชชาคะ
ค่ะขอบคุณคุณปวีณาค่ะ ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังขอเวลา 2 วันในการพิจารณาหนังสือจากปปช.กรณีให้เรียกร้องค่าเสียหายจากการระบายข้าวค่ะ นายสมหมายภาษีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าได้รับหนังสือจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ที่ให้กระทรวงการคลังเรียกร้องความเสียหายจากการขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่ต้องขอเวลาพิจารณาหลักการและข้อกฎหมายโดยให้กรมบัญชีกลางไปดำเนินการคาดว่าจะใช้เวลา2วันจะมีความชัดเจน ส่วนการพิจารณาคดีศาลของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่จำเป็นต้องรอตัวเลขความเสียหายเพราะเป็นคนละส่วนกัน ปิดท้ายที่ข่าวต่างประเทศค่ะผู้นำกลุ่มติดอาวุธโบโกฮารามขู่โจมตีการเลือกตั้งประธานาธิบดีของไนจีเรียพร้อมเตือนบรรดาผู้นำโลกมุสลิมยุติการปราบปรามโบโกฮาราม นายอาบูบากาเชเกาผู้นำกลุ่มติดอาวุธโบโกฮารามปรากฏตัวในวิดีโอเทปล่าสุดซึ่งเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยประกาศว่ากลุ่มโบโกฮารามจะขัดขวางการเลือกตั้งประธานาธิบดีไนจีเรียที่กำหนดมีขึ้นในวันที่ 28 มีนาคมนี้พร้อมกับประณามบรรดาผู้นำโลกมุสลิมที่ไม่นำหลักกฎหมายของอิสลามหรือกฎหมายชาเรียมาปกครองประเทศและขู่ว่าชาติมุสลิมที่หันไปสนับสนุนชาติตะวันตกในการปราบปรามกลุ่มโบโกฮารามจะตกเป็นเป้าการโจมตีซึ่งโบโกฮารามมีสิทธิ์อันชอบธรรม โดยนายเชเกาได้อ้างข้อความในคัมภีร์อัลกุรอานที่เรียกร้องไม่ให้ชาวมุสลิมร่วมมือกับชาวคริสต์และชาวยิว ทั้งนี้การเลือกตั้งประธานาธิบดีไนจีเรียต้องประกาศเลื่อนมาครั้งหนึ่งแล้วเนื่องจากวิตกเรื่องความปลอดภัยหลังจากกลุ่มโบโกฮารามซึ่งมีเครือข่ายเชื่อมโยงกับกลุ่มก่อการร้ายอัลกออิดะห์ได้สังหารชาวไนจีเรียไปราว 10,000 คนเมื่อปีที่แล้วในการต่อสู้กับรัฐบาลเพื่อพยายามจัดตั้งรัฐอิสลามขึ้นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไนจีเรีย
Ya kai shugaban Chadi.
พบกับข่าวได้อีกครั้งในเวลา 16 นาฬิกาสวัสดีค่ะ
ดนตรีในสวน 19 กุมภาพันธ์นี้ ขอต้อนรับเทศกาลตรุษจีนกับบทเพลงอันไพเราะในชื่อตอน ฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งในเทพธิดาดอย พบกับ